จ้าสวัสดีจ้า มากินกุ้งนำกันเด้อมื้อนี้ กินกุ้งนำกันจ้าพี่น้อง ได้เวลากินกุ้งแล้วจ้า กุ้งจ้าพี่น้อง
เออเอออันโทรศัพท์ฮ้อนแล้วจะอาบน้ำซะ
ย่างกุ้งไว้ทาพี่น้องจ้า อากาศแห้งร้อนเนาะแห้งมาย่างกุ้งกันกิน พี่น้องเอ้ย กินกุ้งนำกันเด้อจ้า กะปิมาย่าง กะปิฮ้อนบอกกะปิฮ้อน กะปิเล็ดตะน้ำจ้าพี่น้องมันฮ้อน อากาศฮ้อนมึง น้ำลายเหียหยดหยดอยู่ ป้ากะปิกินกุ้งจ้า โอ้ยอันนี้ก็เหียเนาะ อืม กุ้ง ย่างกุ้งจ้าพี่น้อง ผัก ผักถือกินเนื้อย่าง เอาหลายๆโหลด ลูกหลานหลายจ้าพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มแล้วเบิ่งกะปิก็อยากน้ำกะปิฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายจ้าพี่น้องฮ้อนหลาย กุ้ง เนื้อย่างก็สิกินค่ำๆพุ่นละจ้าพี่น้อง ให้ลูกหลานขึ้นมาสักเกิน เล่นสงกรานต์อยู่ กุ้งหวานหวาน กุ้งพี่น้อง อันนี้บ่แกะเปียกบ้าง เห็นปลาหน้าเพิ่นกินเพิ่นบ่แกะเปียกพี่น้องเพิ่นว่ามันหวาน ลองกินกับเพิ่น อืม แซ่บอีหลี เอาน้ำจิ้มสุกี้มากินกับจ้าพี่น้องน้ำจิ้มเนื้อย่าง กดปีงับออกไป มื้อแลงไปกินน้ำหมูเด้อ เผ็ด แซ่บจ้าพี่น้อง อืม จิ้มเป็นตัวเลย บ่ต้องแกะจ้าพี่น้องน้ำจิ้มแล้วบ่
ก็วันที่ สิบเจ็ด อีกวันหนึ่งเนี่ยประชาชนจะเดินทางกลับปริมาณรถเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะคะคนก็เลยเดินทางกลับก่อนวันนี้
เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้กันเด้อจ้า
เนี่ยเขา
เดี๋ยวจะกินอิ่มก้อนเนื้อย่าง
เตรียมเปิด พิเศษให้รถวิ่ง
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน
บริเวณ หลักกิโลเมตรที่สามสองเก้าก็คือตั้งแต่บริเวณ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ในเด้อจ้า
เขาเขียวยาวไปจนถึงเขตอำเภอพยุหคีรี
สวัสดีค่ะ